ทำอะไรครับ หนูทำอะไรครับ หนูจะไปรื้ออะไรอีกเนาะ ทำอะไรครับน่ะ เนต้าครับ หนูทำอะไรอยู่ อ้าว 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 เล่นกับพี่หมี กิ้งแล้วทีนี้ โอ้ โชว์สัดส่วนยามนอน วันนี้แมนยูเตะเป็นยังไงลูก จะชนะไหม ถ้าชนะขอเสียงหน่อยครับ เย้ เก็บได้เส้นผมแม่แล้วบาทนี้ เบิ่งแต่สร้างเมิดมือแล้วพุ่น ก็ครบรอบ หนึ่งขวบกับอีกสามเดือนไปเมื่อวานนี้ครับ วันนี้แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช้ามากอาบน้ำอาบท่ากินข้าวแล้วกับบันเทิงแหละครับนี่แหละครับ บันเทิง สร้างสร้างสร้างอยู่หั่นละ โอ้โห เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ครับช่วงสายๆ ก่อนพ่อสิออกไปส่งสินค้านะครับ นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่ไหนคะ ตาเอ้ย เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งชัดๆเบิ่ง เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ อ๋อ หน้าตาอย่างนี้นี่เอง นี่คือเด็กแมนยูนะครับ เด็กตีของแท้เลย ดูท่านั่งครับ เอาขึ้นนั่งจังสั่นเนาะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำแน่ได้จ้า พุ่งสู่ยอด ผู้ติดตาม หนึ่งพันซับก่อนนะครับ ปีนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว บ๊ายบาย ขั้นแล้วเด้อบัดนี้ขั้นแล้ว ขั้นขาอ๋อขั้นปลายนิ้ว จ้ะ มองกล้องหน่อยจ้ะ จ้ะ บ๊ายบายจ้ะ แล้วเจอกันใหม่ครับ เริ่มง่วงแล้ว อืม